มันคือห้องสมุดผีสิงที่เป็นห้องสมุดแนวโกธิกที่อยู่ในเฟลบิกฮอลล์นี่แหละ คือถ้าไม่นับเรื่องราวสุดหลอนของมันนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคฤหาสน์ที่สวยที่สุดในอังกฤษฝั่งตะวันออกเลย ซึ่งนอกจากความสวยงามของมันแล้ว มันก็ซ่อนไปด้วยความหลอนความน่ากลัว ซึ่งมาจากวิญญาณที่โด่งดัง และก็เชื่อว่ายังคงอาศัยอยู่ในห้องโถง หรือว่าห้องสมุดในคฤหาสน์แห่งนี้ที่รู้จักกันในนามวิลเลียมวินแฮมที่ 3 ขอเรียกสั้นๆว่าวินแฮมละกัน เขาเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น เป็นนักปราศรัยที่ฝีปากเก่งกาจวินแฮมเป็นคนรักหนังสือมาก และเขาก็เป็นนักสะสมหนังสือหายากอีกด้วย แต่เย็นวันหนึ่งของฤดูร้อนในปี 1809 วินแฮมต้องพบกับชะตากรรมบางอย่าง ในขณะที่เขาเดินทางกลับมาที่บ้าน เขาสังเกตเห็นว่ามีบ้านหลังหนึ่งกำลังถูกไฟไหม้ ซึ่งไอ้บ้านหลังที่ว่าเนี้ยไม่ใช่บ้านของเขานะ แต่เผอิญว่ามันไปอยู่ใกล้กับบ้านพักของนายโรเบิร์ตนอร์ทเพื่อนของเขา ซึ่งนายวินแฮมก็รู้ดีว่าเพื่อนของเขาคนนี้เป็นนักสะสมหนังสือเช่นกัน นายโรเบิร์ตนอร์ทเพื่อนของเขาก็มีห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือที่ทรงคุณค่ามากมาย ที่เก็บรักษาอยู่ในบ้าน นายวินแฮมพอเห็นเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชน เขาจึงควบม้าอย่างเร็ว เพื่อจะเข้าไปช่วยเพื่อนของเขา จริงๆ ก็คือเข้าไปช่วยหนังสือเหล่านั้นนั่นแหละ นายวินแฮมพร้อมกับเพื่อนอีก 3 คน ก็พยายามอย่างเต็มที่ในการดับไฟที่กำลังลุกไหม้และย้ายหนังสือออกมา จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถกู้หนังสือต้นฉบับอันทรงคุณค่าได้เกือบหมด แต่การกู้ภัยในครั้งนั้น มันก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่เขาต้องจ่าย เพราะในขณะที่เขาพยายามกู้หนังสือให้รอดพ้นจากเพลิงไหม้นั้น เขาก็ได้ล้มลง และสะโพกก็กระแทกกับพื้นอย่างแรง จนเกิดเป็นแผลฟกช้ำ ซึ่งต่อมามันก็เกิดเป็นอาการบวมแบบบวมมาก เมื่อเขาไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา แพทย์ก็แนะนำให้ทำการผ่าตัด แต่การผ่าตัดในยุคทศวรรษที่ 19 มันโหดร้าย มันเสี่ยงมาก ไม่เหมือนกับในยุคปัจจุบัน คือหลังจากที่เขารับการผ่าตัดวินแฮมก็ไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้ เขาเสียชีวิตไปในปี 1810 ร่างของเขาถูกนำไปฝังที่ห้องใต้ดินของโบสถ์ ซึ่งนั่นก็คือคฤหาสน์ของเขาเอง อยู่ไม่ได้ไกลจากห้องสมุดนัก หลังจากการตายของเขาก็มีข่าวลือหนาหูเลยว่าวิญญาณของเขาได้มาเฝ้าห้องสมุดโกธิกแห่งนี้ โดยมักปรากฏเป็นภาพลางๆ ที่กำลังอ่านหนังสือ หรือยืนอยู่ข้างโต๊ะที่มีหนังสือเล่มโปรดของเขาวางอยู่ มีเรื่องเล่าว่าถ้ามีการจัดเรียงหนังสือในลักษณะเฉพาะวิญญาณของเขาก็จะปรากฏตัวขึ้น รวมถึงชาวบ้านก็ยังเคยเห็นวิญญาณของนายวินแฮมได้ขับรถม้าผีฝ่าป่าอันมืดมิดของสถานที่แห่งนี้ มันก็เลยยิ่งไปเพิ่มความสนใจ เพิ่มความหลอนเพิ่มความลึกลับเกี่ยวกับห้องสมุดสไตล์โกธิกนี้เพิ่มขึ้นไปอีกสำหรับเฟลบิกฮอลล์นี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นแลนด์มาร์คทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความหลงใหลในวรรณกรรมของผู้อยู่อาศัยในอดีต การผสมผสานระหว่างความงดงามทางสถาปัตยกรรม และเรื่องราวชวนน่าขนลุก ซึ่งปัจจุบันก็เปิดเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ให้กับบุคคลทั่วไปสามารถเข้าเยี่ยมชมได้